รถก็หลายหลายดอกพี่น้อง ยามมื้อแลงก็บ่มีหยังมีแต่รถ อาชีพก็คือขับรถเนาะครับเนาะ ด้วยลายด้วยลายอยู่ เอาครับซ้ำนี่ละ
บ่ถึงนะ
อาเมืองร้อยเอ็ดพะนะเพิ่นว่า ฝากติดตามนำแน่เด้อ
อยากได้ อยากผู้ใดอยากได้ก็ต้องติดต่อได้เลย
หลายโตเด้อนี่ ผู้ใดอยากได้ก็บ่ต้องกินนะครับเด้อคันมาหาซื้อเอา เดี๋ยวเมียบ้านสิไปเล่นน้ำสิก้อยกะปอมเด้อครับนี่ มีผักชีหอมซอย สะระแหน่ หอมแดง บักม่วง นะครับ แล้วกะปอมตำไว้เรียบร้อย ชูรส เกลือนิดหน่อย นะครับ โอ้ขั้นตอนการทำบาดนี้ ตามด้วยหอมแดง พอใส่หอมแดงแล้ว ตามด้วยชูรส เกลือแล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ผสมให้เข้ากันนะครับนี่มี ปักม่วง เกลือชูรส หอมแดง พริก ขั่วนะครับคนให้เข้ากัน ให้ละเอียด คนนะครับนี่
สวัสดีช่วงแรกนะครับผม วันนี้ผมก็ ได้มีโอกาสดีนะครับผมมาเยี่ยมยามคุณตานะครับพ่อตาจร นี่ครับผมจะเป็น บ้านสวนเพิ่นนะครับผมที่อยู่ ติดกับสวนยางสวนมันนี่แหละครับผมบรรยากาศตอนแรกครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ นี่เป็นทางเขาครับผม ก็จะเป็นธรรมชาตินะครับผม ก็จะเลี้ยงไก่ ปลูกสวนปาล์มนะครับผม นี่ครับผมสวนปาล์มเพิ่น ส่วนด้านหลังก็จะเป็น สวนป่ายางนะครับผม เพิ่นก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้หลายอย่างนะครับผม ครับผมอยู่แบบพอเพียงนะครับผม อยู่บ้านหวายนะครับหวายตำบลภูเงินนะครับผมอำเภอเสลภูมิเฮานี่แหละครับ ครับชมบรรยากาศนะครับบ้านสวนเพิ่นนะครับ น่าอยู่ครับร่มรื่นครับผม นี่ก็จะเป็น ต้นมันสำปะหลังนะครับผม กำลังสับเพื่อจะลงไร่นะครับผมเพราะว่าจะปลูก ไว้ปลูกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นถังเผาถ่านครับผมก็เผาถ่านเองครับ เพราะว่าอยู่ทงหน้าก็มี พวกไม้พวกหยังนะครับผมที่พ่อจะเผาเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ ครับผม ก็จะมีพวกปลูกต้นขนุนครับผม ขนุน นี่ครับบักมี่บ้านเฮานี่ครับ ครับนี่ก็จะ เป็นต้นไผ่ก็มีนะครับผมต้นไผ่ นี่ก็จะเป็นปาล์มนะครับ ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งควายงามครับ อันนี้อยู่บ้าน หวายภูเงินครับผม นี่ครับผมงัวไอ้ ควายตัวละ 300,000 บาทนะครับผมตัวนี้ เป็นงามครับควายงามครับ
เอารถยังมาอีก
เที่ยวอยู่วัดมือวัดขึ้นเลย
เอามันหลายจออยู่ด้วยล่ะตัวสองจอ
เลี้ยงไก่พร้อมครับ
เดี๋ยวตัวนี้ ว่าจะเก้าอี้มานั่งแล้วก็พวกมาจะซอยเพิ่นไปแล้วว่ะ
คอยจับมา
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วตะกี้อยู่วัดก็เฮ็ดได้อยู่มันหกจอ
มันบ่ค่อยได้จับหลายก็นี่นะ
เราก็ลังอยู่หมองรอรถตู้นะ แล้วมือรถพ่วงหัวลายแน่นำมันเนี่ยเรื่องกูขับมาทุกมือเลย ตัวนี่ล่ะตัวหมอนี่มันเรียนนี่ล่ะมันว่าเขาบ่ทันจักคือมันสอนมันเรียน
นะครับกองเฟี้ยงพร้อมนะครับผม นะครับพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับผม ครับนี่เป็นครับไอ คลิปนี้เป็นคลิป พามายำ พ่อตาจรนะครับผม ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ครับขอบคุณครับผม
แม่อยู่เฮียนตาย90 ปีเท่านี้กับพี่น้องกันกับแม่อยู่เฮียนตาย93 ปี
ย่างนี่บ่พวกเขาบ่ทัน บ่ป่วยบ่หยังนี่
แสดงว่าแก่ชรา
เขา
เอาเหี่ยวไปก็ดอกไม้นี่ลูก
เบิด อายุไข
เบิ่งดอกไม้โลดเด้อ
ร่วงโรยตัวนี่
เออ ถ้าแม่อยู่เฮียนคือกัน
ครับพ่อตาครับขอบคุณหลายๆครับที่เยี่ยมบ้านครับผมขอบคุณครับพ่อตา
ที่องค์นี้เลยก็ได้ลูก ดีเอา บอก
สวยงามมากนะครับผม